สวัสดีค่ะลูกศิษย์ แล้วก็หน่วยงานต่างๆนะคะที่จะเข้ามาดูงานใน สถาบันกัญชาศาสตร์เวียงแม่มดอโรคยาเดอสารภีเชียงใหม่ค่ะ ในการดูงาน ทั้งหมดใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วแต่จำนวนแล้วก็กิจกรรมเพิ่มเติมนะคะ เบื้องต้นเราจะแนะนำพื้นที่ค่ะ ภายในเวียงแม่มดอโรคยาเดอสารภีมีพื้นที่ทั้งหมดเจ็ดสิบไร่นะคะ แบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่โซน นักเรียนที่เข้ามาดูงาน เมื่อมาถึงจุดแรกที่เรารวมตัวกันก็จะเป็นที่หอภาพเฉลิมพระเกียรตินะคะมูลนิธิตามรอยพ่อ ก็คือเป็นประวัติที่ไปที่มา ของโครงการต่างๆในศูนย์เรียนรู้ของเราค่ะ จุดที่สองก็คือเข้าเยี่ยมชม Cannabis City Hall แห่งแรกของโลก เป็นศูนย์อบรมนานาชาติ ซึ่งสามารถบรรจุนักเรียนได้ถึง ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย คนค่ะ จุดที่สองก็คือหอสมุดสมุนไพรนานาชาติค่ะรวบรวมสมุนไพรต่างๆการแพทย์ทางด้านสมุนไพร Wellness แพทย์องค์รวมแพทย์ทางเลือก แล้วหลังจากนั้นเราจะพานักเรียนเดินมาที่จุดในการปลูกสมุนไพรกัญชาแบบ outdoor หรือแบบชาวบ้านปลูก จุดที่สี่ก็คือ จุดของโซนอนุรักษ์ วัฒนธรรมพื้นบ้าน กาดก้อมกาดมั่ว แม่เตาฟืน ที่เรือนกระดังงา จุดต่อไปก็คือ การชมพื้นที่รอบๆในส่วนของบ้านกาลเวลาหนึ่งร้อยปี หอน้ำชาเทวาลัย และศูนย์เรียนรู้รถโบราณเครื่องจักรโบราณ จุดสุดท้ายก็คือร้านช้างแกลเลอรี่ เป็นศูนย์รวมของสมุนไพรต่างๆไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์สมุนไพรไทยพิพิธภัณฑ์บ้อง และการเยี่ยมชม พื้นที่ของส่วน สมุนไพรที่ผลิตออกมาระดับนานาชาติ นี่คือส่วนของการเยี่ยมชม สถาบันกัญชาศาสตร์นานาชาติแห่งเอเชียที่เดียวในเอเชียนะคะ ภายในเวียงแม่มดอโรคยาเดอสารภีเชียงใหม่ ท่านใดมีคำถามสามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า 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 หรืออีเมลมาโดยตรงที่ ดรแก้มหอม แอท จีเมล ดอท คอม